หนังสือเสียงเรื่องนี้ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ตามกฎหมายแล้ว สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ห้ามมิให้ทำซ้ำ แก้ไข ดัดแปลง หรือกระทำการอื่นใด เพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชน หรือเพื่อหาประโยชน์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นลายลักษณ์อักษร หนังสือเสียงเรื่องขอเพียงใจจันทร์ เขียนโดย Pasrasaa บทที่ 5 สร้างภาพก่อนสัมภาษณ์ ออนอินร่างงานคร่าวๆลงสมุดสเก็ตภาพอย่างที่ทำประจำ งานคราวนี้ไม่ยากนัก โดยเจ้าของงานไม่ได้ต้องการเว็บที่มีลูกเล่นมาก อย่างที่ออนอินให้ข้อแนะนำไปว่า กลุ่มลูกค้าของสถาบันเสริมความงาม คงต้องการความเจริญตาทางด้านกราฟิกสวยๆที่ดูละมุนละไม มากกว่าจะดูทันสมัยราวกับอยู่ในอีกพันปีข้างหน้า และแม้ว่าเธอจะตั้งสถานะการออนไลน์ของตนไว้ที่ busy แต่ก็ยังมีใครบางคนทักทายมาจนได้ วิทยวัฒน์ครับเซ ยุ่งอยู่หรอ นางสาวจันจ้า วงเล็บโม่งานอยู่อะ เซ ไม่อะ ถ้า busy มันแปลว่าว่าง วิทยวัฒน์ครับเซ เออ อยากแต่คนว่ะ ตกลงว่าคุยได้ปะเนี่ย นางสาวจันจ้า วงเล็บโม่งานอยู่อะ เซ ชั่วโมงละ500ว่ามา วิทยวัฒน์ครับเซ อ๋อ คิดเงิน งั้นไม่คุยอะ ว่าจะบอกเรื่องงานหน่อย นั่นทำให้คนอ่านข้อความหัวเราะคิก ก่อนจะรีบรับมุกกลับไป นางสาวจันจ้า วงเล็บโม่งานอยู่อะ เซ อะ งั้นกันเอง ฟรี10 นาที วิทยวัฒน์ครับเซ เออ ตกลงว่าจะนัดสัมภาษณ์น่ะ พรุ่งนี้ว่างเปล่า นางสาวจันจ้า วงเล็บโม่งานอยู่อะ เซ ว่างนะว่างอยู่ แล้วบริษัทพี่อยู่ไหนอะ วิทยวัฒน์ครับเซ บ้านอีกอยู่แถวไหนอะ เผื่อใกล้ๆบ้านพี่หรือใกล้ๆบ้านเพื่อนพี่ จะได้ให้มันไปรับ นั่นทำให้หญิงสาวนิ้วแข็งไปเลยทีเดียว แม้จะรู้ว่าสามารถไว้ใจคนคนนี้ได้ในระดับหนึ่ง หากประสบการณ์เลวร้ายเกี่ยวกับการเสนองานให้ ก็ทำให้คิดหนัก และจำเป็นต้องเลี่ยงไปเพื่อความสบายใจของตัวเอง นางสาวจันจ้าวงเล็บโม้งานอยู่อะ เซ ไม่เป็นไรพี่ไปเองดีกว่า บริษัทอยู่แถวไหน วิทยวัฒน์ครับเซ เข้าไปดูแผนที่เอาละกัน แล้วก็ลองเข้าไปดูเว็บให้ด้วย เผื่อมีไอเดียอะไรเพิ่ม เพราะกำลังจะปรับปรุงเว็บไซต์อยู่พอดีเลย www.creativedesign.com หญิงสาวรีบคลิกลิงก์ที่ได้มา เพราะอย่างน้อยการเข้าไปศึกษาข้อมูลบริษัทจากทางเว็บไซต์ ก็ทำให้เธอสามารถตรวจสอบได้ว่าบริษัทนี้มีอยู่จริงหรือไม่ ก่อนรีบกลับมาที่การสนทนา นางสาวจันจ้าวงเล็บโม่งานอยู่อะเซ เดี๋ยวดูให้ แล้วพรุ่งนี้กี่โมงอะ วิทยวัฒน์ครับเซ บ่ายโมงครึ่งละกัน จะได้ไม่ต้องตื่นเช้ามาก สงสารนกฮูก นางสาวจันจ้าวงเล็บโม่งานอยู่อะเซ โอ้ยรู้ใจ และจะได้เจอพี่หรือเปล่าอะพรุ่งนี้ วิทยวัฒน์ครับเซ เจออาจจะเข้าไปหาแป๊บหนึ่งแหละ คุยกันมาเป็นปีๆ มีโอกาสเห็นหน้านางสาวจันจ้าทั้งทีจะพลาดได้ไง ไม่กวนแล้ว อินทำงานต่อเหอะ พี่ก็จะไปแล้วเหมือนกัน นางสาวจันจ้าวงเล็บโม่งานอยู่อะเซ พรุ่งนี้เจอกันพี่ วิทยวัฒน์ครับเซ เจอกัน ออนอินปิดหน้าต่างการสนทนาลง เริ่มต้นสำรวจเว็บที่เพิ่งได้มาอย่างสนอกสนใจ โดยเข้าไปดูหน้าประวัติบริษัทเป็นอย่างแรก และไปดาวน์โหลดแผนที่เพื่อหาทางไปสัมภาษณ์เป็นอันดับถัดมา เมื่อมั่นใจว่าบริษัท Creative Design จำกัด มีอยู่จริงแน่ๆ แถมที่มาของชื่อก็เท่ชะมัดในความคิดของเธอ Creative ผสมผสาน Unique สร้างสรรค์และโดดเด่นไม่เหมือนใคร ยิ่งได้สำรวจเว็บไซต์นี้มากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งทำให้มีความรู้สึกว่าอยากร่วมงานกับองค์กรนี้มากขึ้นเท่านั้น แต่ละหน้าเว็บเพจออกแบบได้ทันสมัย โฉบเฉี่ยวเหมาะกับธุรกิจของตนเองโดยแท้ การได้อยู่ที่นี่อาจทำให้เธอพัฒนาฝีมือตัวเอง และคงสร้างเครือข่ายได้ดีไม่น้อย ในกรณีเธอต้องกลายเป็นคนไม่มีงานประจำทำอีกครั้งหนึ่ง แต่ปัญหาก็คือความอยากทำงานของเธอ ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เธอสามารถเข้าทำงานที่นี่ได้นี่นา แล้วยิ่งเธอขาดกระดาษแผ่นเดียว ที่คนส่วนใหญ่ดูจะให้ความสำคัญกันมากเหลือเกินอย่างใบปริญญา เธอน่า พรุ่งนี้แค่ทำให้ดีที่สุดก็พอ หญิงสาวคิดอย่างนั้นก่อนกลับมาง่วนกับการทำงานของตัวเองต่อ พักเดียวก็วางมันทิ้ง เพราะรู้ดีว่าใจเธอตอนนี้พะวงกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เสียแล้ว ร่างบางลุกจากเก้าอี้ช้าๆ เดินตรงไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้า ค่อยๆไล่นิ้วไปตามชุดที่แขวนเรียงรายอยู่ และพบว่ามันไม่เหมาะกับการไปสัมภาษณ์งานเอาเสียเลย เพราะตั้งแต่เลิกกินเงินเดือนเมื่อหลายปีก่อน ก็เหมือนเธอเลิกแต่งเนื้อแต่งตัวอย่างที่คนส่วนใหญ่เรียกว่าสุภาพด้วยเช่นเดียวกัน หญิงสาวถอนใจอย่างเหนื่อยหน่าย แต่ก็ปลงตกว่าในที่สุดคงต้องมีการใช้จ่ายเงินเพื่อสร้างภาพเสียแล้วในคราวนี้ เจ้ากระมังคงได้พักผ่อนชั่วคราวเมื่อเจ้าของมันตัดสินใจเปลี่ยนเสื้อผ้าผัดแป้งอย่างลวกๆและออกจากบ้านไปหลังจากมันปิดตัวเองลงไม่นานนัก ออนอินมายืนนิ่งสบตากับหุ่นตัวสวยในชุดสูทตัวหนึ่งหลังเดินผ่านมันเป็นรอบที่สาม ความมั่นใจทางด้านการเลือกใส่เสื้อผ้าของเธอที่เคยมีมากมายเต็มหรืออาจจะเกินพิกัด ดูจะดิ่งวูบจมดินไปเลยเมื่อต้องเลือกชุดในวันนี้ หญิงสาวคงยืนนานเกินไป เพราะพนักงานขายเริ่มมาเมียงเมียงมองมองพร้อมส่งสายตาแทนคำถามที่ว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะมาให้ นั่นทำให้เธอส่งยิ้มชืดๆไป ก่อนเดินเลี่ยงออกมา พลางเกาหัวตัวเองอย่างขัดเคืองใจที่ไม่สามารถเลือกชุดได้เสียที แต่สวรรค์ก็ยังไม่โหดร้ายกับเธอจนเกินไปนัก เมื่อเสียงใสที่ดังเพราะประดุจระฆังแก้วในความคิดของคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือดังขึ้น พี่อิน เมื่อหันไปมองเธอก็ได้พบกับสาวน้อยที่เพิ่งไล่พี่ชายเจ้าหล่อนให้ไปลงนรกอยู่หลัดๆและแน่นอนข้างร่างบอบบางนั่นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนที่เธอโคตรจะคุ้นหน้ามัน แพนอาจมาเที่ยวกันหรอ ค่ะพอดีเห็นแล้วครับคล้ายครับคราวว่าจะเป็นพี่อินแพนเลยรีบวิ่งมาดูเห็นไหมอาจแพนบอกแล้วว่าพี่อินก็ไม่เชื่อ ประโยคหลังนั่นทำให้พี่อินต้องเหล่มองคนที่ทำท่าว่าจะจำพี่สาวตัวเองไม่ได้ให้คนร้อนตัวรีบแก้ตัวออกมา อาจไม่เห็นพี่อินน่ะแพนเขาเห็นแต่อาจเห็นว่ามันเป็นแผนกเนี้ยเนี่ยเสื้อผ้าแบบเนี้ยอาจเลยคิดว่าแพนจำคนผิด ท่าทางของน้องชายที่ชี้เสื้อผ้าหรูหราอย่างแยงๆทำให้ออนอินถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะยอมรับ ไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันว่าจะได้มาเดินแถวนี้แถมยังไม่ใช่แค่ทางผ่านพรุ่งนี้พี่มีสัมภาษณ์งานก็เลยออกมาหาชุดสร้างภาพหน่อย นี่รีบไปไหนกันหรือเปล่าแพนช่วยพี่เลือกหน่อยสิพี่แต่งแบบนี้ไม่เป็น ในตาตัวช่วยส่องประกายบางอย่างที่คนมองตีความหมายไม่ได้โดยรู้อยู่เต็มอกว่าบริษัทที่ออนอินพูดถึงคือบริษัทอะไรหากก็ไม่ได้พูดความใดออกไปเพราะคนข้างตัวชิงพูดขึ้นเสียก่อน อีกเกือบชั่วโมงกว่าหนังจะเข้าแผนช่วยพี่อินเลือกชุดหน่อยนะ แทนคำตอบรับพันธิตรากลับตรงเข้าไปเกาะแขนพี่สาวของคนรักที่เธอก็นับเป็นพี่สาวตัวเองด้วย พลางออกแรงรั้งให้ก้าวเดินพร้อมพูด พี่อินน่าจะเหมาะกับกางเกงมากกว่ากระโปรงนะคะแผนว่าส่วนเสื้อก็น่าจะเป็นแบบเรียบๆเท่ๆลายลูกไม้แล้วก็สีลูกกวาดแบบนั้นพี่อินคงไม่ชอบใช่ไหมคะ ยิ้มแย่ๆของคนถูกถามเป็นการยืนยันคำตอบได้อย่างชัดเจนจนสาวน้อยที่รับบทคอสตูมชั่วคราวหัวเราะออกมา และเมื่อมาถึงบริเวณของเสื้อผ้ายี่ห้อดังที่พันธิตราคิดว่าสไตล์เหมาะกับออนอินก็ผละไปเลือกเสื้อผ้ามีการหันมองคนที่ต้องใส่เป็นระยะระยะเหมือนจะเปรียบเทียบเสื้อผ้ากับนางแบบ ส่วนคนที่ต้องใส่ก็ถึงกับผวาเมื่อหยิบป้ายราคาของเสื้อที่อยู่ใกล้มือขึ้นมาดู เวอเสื้ออะไรวะทำไมราคามันถึงขึ้น4หลักโดยที่ยังไม่ได้นับหลักของเศษสตางค์เสียด้วย โคตรแพงเลยว่ะ ออนอินกระซิบกับน้องชายเบาๆซึ่งฝ่ายนั้นก็เพียงพยักหน้ารับ ใจเย็นพี่อินดูไปก่อนเถอะ ท้ายสุดสาวน้อยก็สามารถทำให้คนอย่างออนอินเกิดผวาขึ้นมาได้ ก็เดินเข้ามาพร้อมเสื้อเชิ้ต3ตัวและกางเกง3ตัว เนี่ยค่ะแผนว่า3ชุดนี้เหมาะกับพี่อินที่สุดเลยพี่อินลองดูสิคะว่าชอบชุดไหน ที่สุดคนต้องเลือกก็กลั้นใจจิ้มไปจนได้และเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวมีการเดินด้ายเป็นลายเส้นตรงแนวตั้งอยู่รอบตัวระยะห่างระหว่างเส้นไม่ถี่นักและเลือกกางเกงสีน้ำตาลนวลที่มีลายคล้ายเสื้อ รีบบอก แต่ราคาแพงมากอะพี่ไม่ไหวนะเสียดายเงิน จริงอยู่ว่าถ้าจะให้กัดฟันซื้อก็ซื้อได้แต่ออนอินก็อยากเก็บเงินไว้ให้น้องมากกว่าและคำบอกนั้นก็ทำให้พันธิตราพยักหน้ารับ พิจารณาเสื้อและกางเกงที่เธอเลือกอีกครั้งก่อนหันหลังไปเก็บเสื้อผ้าที่ถือมา พากันเดินออกจากร้านพร้อมๆกับการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโดยไม่ได้อธิบายการกระทำใดๆให้ออนอินหันมาสบตาน้องชายอย่างเวอเวอ ซึ่งก็ได้เพียงการพยักหน้าเหมือนจะให้กำลังใจกันเท่านั้นกระทั่งคนที่ลากเธออยู่หยุดคุยโทรศัพท์หยุดเดินแล้วหันมาพูดนั่นแหละ เย่พี่อินชุดแนวๆที่พี่อินชอบยังมีอยู่ที่ร้านประจำของแพนค่ะ อยู่ในห้างนี้นี่เองขึ้นไปอีกชั้นก็ถึงแล้วค่ะ เป็นร้านสั่งตัด cutting เนี้ยบเป๊ะ ราคาเบากว่าของแบรนด์ถ้าไซส์ไม่พอดีก็แก้ได้แต่พี่อินไม่ถือใช่ไหมคะถ้าเสื้อมันจะไม่มียี่ห้อ ออนอินรีบส่ายหน้ายิกไม่ได้พูดคำใดออกไป หากในใจรีบร้องบอกเป็นพลวัน โอ๊ยไม่ถือจ้ะ ถ้าหากไม่ใช่ยี่ห้อที่เธอก็ไม่รู้จักแล้วราคามันจะลดจากหลายพันลงมาเหลือแค่พันต้นๆ พี่จะไม่มีทางถือเด็ดขาดจ้ะ ที่สุดทั้งหมดก็มาถึงร้านตัดเสื้อสตรีที่พันธิตราบอกว่าเป็นร้านประจำ และภายในเวลาไม่กี่นาทีคนต้องไปสัมภาษณ์ก็ได้ชุดสวยสไตล์เดียวกับที่เลือกไว้เมื่อครู่ในราคาที่เบากว่าเกินครึ่ง และที่สำคัญมันเข้ากับสรีระเธอพอดีหลังจากรอร้านแก้ให้เพียง20นาที เบื้องบนเมตตาเธออีกแล้วที่ส่งนายอาจกับเจ้าแพนให้มาพบกับเธอโดยบังเอิญในวันนี้ นี่จะถือเป็นลางบอกเหตุได้หรือเปล่านะว่าเธอต้องได้งานที่นั่นแน่ๆแล้วนี่พี่ชายแพนรู้หรือเปล่าว่ามาดูหนังกัน ออนอินถามเมื่อกำลังจะแยกจากกันและสีหน้าละเหี่ยใจของทั้งคู่ก็เป็นคำตอบได้อย่างดีจึงกำชับ อย่ากลับดึกนะถ้าเป็นไปได้ กลับบ้านเลยหลังจากหนังจบจะดีมากๆถ้าทะเลถลายพี่ชายเราจะยิ่งกรี๊ดนะแพน แม้จะกังวลใจหากพอนึกภาพพี่ชายกรี๊ดก็อดหัวเราะคิกไม่ได้ แม้ถ้าพี่แพทกรี๊ดจริงๆแพนจะยอมโดนสักวันอยากเห็นเหมือนกันแต่นี่เวลาพี่แพทดุพี่แพทไม่พูดอะไรเลยมองอย่างเดียวแล้วก็แป๊บเดียว เราก็ต้องคายความจริงออกมาอย่างกับโดนสาปนะค่ะ น่ากลัวกว่ากรี๊ดตั้งเยอะ ดีรู้แล้วก็อย่าทะเลถลายล่ะ อาจ หญิงสาวหันไปคาดคั้นน้องชายด้วยสายตาเป็นผลให้คนถูกคาดคั้นต้องเอ่ยออกมา ครับหนังจบปุ๊บจะให้แพนกลับบ้านปั๊บเลยพี่อินไม่ต้องห่วง ดีพี่ไปนะต้องกลับไปเตรียมเอกสารสมัครงานด้วย ค่ะแพนว่าพี่อินต้องโชคดีในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ พันธิตราเอ่ยขึ้นอย่างมั่นอกมั่นใจผิดปกติหากคนฟังไม่ได้เอะใจมากไปกว่ารู้สึกว่านั่นคือคำอวยพรธรรมดาธรรมดาจึงหัวเราะเบาๆตอบรับ แตงนะแพนพี่ก็หวังอย่างนั้นไปละ หญิงสาวตบไหล่น้องชายเป็นการร่ำลาแล้วจึงหันหลังเดินไปจากตรงนั้นเมื่อลับร่างพี่สาวแล้วองอาจก็พูดขึ้น เห็นหรือเปล่าว่าพี่อินก็คาดคั้นด้วยสายตาเป็นนะ แถมอาจรู้สึกว่าพี่อินโหดกว่าพี่แพทเยอะเลย อะไรทำให้ตัวคิดงั้น พี่แพทเคยกระชากคอเสื้อทำท่าจะต่อยแพนกับพิษหรือเปล่าล่ะ พันธิตราส่ายหัวดิกอย่างมั่นใจ เพราะพี่ชายไม่เคยทำรุนแรงกับน้องๆเลยยิ่งน้องสาวแบบเธอด้วยยิ่งไม่มีทาง นั่นทำให้องอาจหัวเราะ งั้นชัวร์พี่แพทโหดสู้พี่อินไม่ได้หรอกถ้าทะเลาะกันจริงๆอาจยังกลัวว่าพี่แพทอาจกงกงพูดไม่ออกบอกไม่ถูกไปเลยก็ได้ หรือไม่ก็โมโหจัดจนเผลอบีบคอพี่อินตายคามือแน่ๆทำยังไงดีนะแพนที่จะไม่ให้สองคนนี้มาเจอกันอีกอาจกลัวใจพี่อินจริงๆคำถามนั้นจากคนรักเล่นเอาพันธิตรายิ้มแย้เพราะดูเหมือนว่าเขาจะไม่นึกสนุกอย่างที่เธอวาดภาพไว้เลยและพอเอาเข้าจริงๆหญิงสาวก็เริ่มเอนเอียงไปว่าหากพี่ชายเธอและพี่สาวองอาจได้เจอกันอีกครั้งอาจมีเหตุด่วนเหตุร้ายที่ไม่สามารถเรียก191ได้ก็เป็นได้ที่สุดก็ตัดสินใจบอกออกมาเสียงแผ่ว เราทำอะไรไม่ได้แล้วแหละตัว องอาจขมวดคิ้วอย่างแปลกใจที่ดูสาวน้อยตรงหน้าจะพูดอะไรเป็นลางร้ายเสียเหลือเกิน หากประโยคถัดมาก็ทำเอาต้องอึ้งกิมกี พรุ่งนี้บริษัทที่พี่อินจะไปเป็นบริษัทพี่แพทแหละ แล้วพี่แพทคงเป็นคนสัมภาษณ์พี่อิน องอาจเดินเข้าบ้านอย่างว้าวุ่นใจ และมาเดินวนหน้าห้องพี่สลับกับการทำท่าว่าจะเคาะประตูอยู่หลายรอบพอตัดสินใจว่าจะเคาะประตูนั้นกลับเปิดผางออกราวกับคนที่อยู่ข้างในจะรู้หากการที่ผู้พี่ผงะแสดงอาการตกใจก็ทำให้รู้ว่าการเปิดประตูครั้งนี้มันเป็นเหตุบังเอิญ เฮ้ยไอ้บ้าตกใจหมดมีอะไร ก็ เปล่าพี่อินล่ะจะไปไหนหรอ ไปเอาชุดที่ซื้อมาออกจากเครื่องซักผ้าไงลืมไปเลยว่าปั่นไว้มัวแต่ทำงาน งาแล้วอย่างนี้เขาจะบอกพี่สาวออกไปได้ยังไงเรื่องบริษัท และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคนที่จะสัมภาษณ์ในวันพรุ่งนี้เห็นได้ชัดว่าพี่ตั้งใจกับมันมากๆคือพี่อินไปทำงานต่อก็ได้เดี๋ยวอาจจัดการเสื้อผ้าให้ แล้วพรุ่งนี้จะแขวนไว้ให้หน้าห้องนะ คือพี่อิน อะไร เห็นน้องอ้ำอึ้งแล้วอ่อนอินก็ชักจะระแวงแล้วยิ่งเพิ่งไปเจอมันแอบไปเที่ยวกับน้องนายแพทนั่นด้วยยิ่งคิดก็ยิ่งเสียวสันหลังวูบ อะไรแกมีอะไรรีบบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นเดี๋ยวฉันจะทำพิธีล้วงคอแกเอง คือ พี่อินอยากได้งานวันพรุ่งนี้แน่ๆหรอ อาจเห็นพี่อินไม่เคยอยากทำงานประจำคนฟังถอนใจเฮือกเมื่อได้ฟังคำนั้นและนึกไปว่าน้องชายคงห่วงที่เธอจะต้องทำอะไรฝืนใจตัวเอง ก็ต้องลองดูสักตั้งแหละอาจถ้าไม่ไหวจริงๆพี่ไม่ทนหรอกน่าไม่ต้องห่วง แล้วองอาจก็ถึงกับพูดไม่ออกบอกไม่ถูกไปเลยเมื่อพี่สาวตบบ่ามาพร้อมกับคำบอกกล่าวนั้น ในทันใดก็รู้สึกตัวขึ้นมาว่าไม่น่าต้องมารู้เรื่องจากแพนเลยจริงๆให้ตายเถอะไออาจเอ้ย ทีนี้ก็คงเหมือนที่แพนบอก เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วคงต้องปล่อยไปตามยถากรรมสุดแต่พรหมจริขิต สุดแต่บุพเพจะอาละวาดแล้วแหละงานนี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ